เพลงต่อไปนะคะ เอาแต่มือก็พอนะคะ ขาก็อยากขยับด้วย เอาเลยตามสบาย ชอบไหมเพลงนี้ เพลงนี้หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ก็จะร้องเองก็ได้นะคะ มีเมียเด็ก
ต้องหมั่นตรวจเช็ค
ร่างกาย
ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย
ต้องกล้า
อย่าไปตะแบง
มีแรงโรยรา
ร่างกายไม่ไหวก็
ต้องอาศัยโดบยา
มีคู่นอน
อ่อนกว่า
ต้องหายา
บำรุง
มีเมียเด็ก
ขาวขาวเล็กๆบางบาง
ต้องคอย
ระวัง
เพราะชายต่าง
ไม้คอยจ้อง
ได้เมียคราวหลานส่วนตัวผมนั้น
คราวลุง เข้าจังหวะเลยค่ะเข้าจังหวะเลยแดนเซอร์
พวกป่าไม้
ไม่ สูง
ไม่คอยช้ำเรื่องเดี๋ยวเรื่องยุ่งเพราะหนุ่มต่าง
ไม้ปอง
ผมได้
เมียเด็ก
ตามสเปค
ต้องการ
แต่น่า
รำคาญ
เพราะมีพวกมัน
คอยจ้อง
คอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมาลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้ายาดอง
พี่พี่รู้จักสำนักชลประทาน
ถ้าเพลอเลอไม่สอดส่อง
ที่หกอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ขนาดกลางนะครับ
เดี๋ยวพวกแมวมองคว้าไป
ใช่ใช่พ
มีเมียี่เด็ก
เข้าพี่เข้าประตูมา
ต้องหมั่นตรวจเช็ค ใครโทรมา
พี่เข้าประตูมา
อย่าเอาหูไปหน้า
อ่าผ่านป้อมยามมานิดนึงมันจะมีสะพานเลี้ยวขวา
และอย่าเอาตา ไปไร
เอา
พี่ข้ามสะพานมาฝั่งเนี้ย
ร้องไห้แล้ว
ได้เมียยัง
ก็
ร้องไห้แล้ว
สาวโบราณกล่าวอย่า
ข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมา
ร้องไห้แล้ว
ไว้ใจ
ผมยืนรออยู่หน้าบ้าน
นะคะ ไม่ชอบเพลงนี้ใช่ไหม
โบราณ
มันเพราะดีนะ
จะเสียใจ ถ้าถูก
พอดีนะคะเพลงนี้
ไป จะ
จะเอาควายไหนไทยนา